วันนี้มาทำวุ้นโอวัลตินกินกันดีกว่าเนาะ พี่ติ๊กก็จะใส่น้ำประมาณถ้วยหนึ่ง ทุกอย่างกะเอาพี่ติ๊กไม่ได้วัดไม่ได้ตวงอะ ใส่ผงวุ้น ประมาณ2ช้อน คนให้เข้ากันแล้วก็ ทิ้งไว้สัก10นาที เสร็จแล้วเราก็ ยกตั้งไฟ กวนให้สุก กวนให้ผงวุ้นละลาย วิธีดูของพี่ติ๊กก็คือยกช้อนดู ถ้าไม่มีเม็ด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 เหมือนทรายติดช้อนก็แปลว่าวุ้นละลาย เสร็จแล้วพี่ติ๊กจะใส่โอวัลติน ก็กะอีกแหละ คนให้โอวัลตินละลายให้เข้ากันดี พี่ติ๊กก็จะใส่น้ำตาลทราย ตอนแรกว่าจะใส่ถ้วยกลัวหวานไปแบ่งเอาแค่นี้พอ อายุเยอะแล้วกินหวานมากไม่ดีเนาะ เสร็จแล้วก็มาเทใส่ถาด ตีฟองออกให้หมด แล้วก็ทิ้งไว้ให้เซ็ตตัว แล้วก็มาทำชั้นกะทิ กะทิพี่ติ๊กก็ขูดเอง มะพร้าวมันมีอะเนาะ ก็กะประมาณเนี้ย ใส่ผงวุ้นประมาณช้อนครึ่ง คนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งเอาไว้สัก10นาทีเหมือนเดิม เสร็จแล้วพี่ติ๊กก็จะใส่เกลือป่นสักครึ่งช้อน ประมาณเนี้ย น้ำตาลทราย คนให้ละลาย คนให้น้ำตาลทรายละลาย เสร็จแล้วก็ไปตั้งไฟคนเหมือนเดิม ทุกอย่างสุกแล้วพี่ติ๊กก็จะเอามาเทใส่ ชั้นโอวัลติน ค่อยๆใส่ ใส่ขอบก่อนเลย แต่งขอบก่อน เสร็จแล้วก็ตีฟองออกให้หมด เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็น ออกมาจากตู้เย็นก็ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็พี่ติ๊กก็จะมาตัดเป็นชิ้น ตัดส่งๆไว้ ตรงมั่งไม่ตรงมั่งช่างมันเถอะเนาะ นี่เราก็มาตักใส่จาน ชั้นก็ประมาณเนี้ย ได้อยู่เนาะ ตักใส่จาน 2จานแม่จานหนึ่ง เสร็จแล้วก็โรยด้วยผงโอวัลติน แต่งหน้าแต่งหน้า เสร็จแล้วจ้า มาจ้า มาจ้า วุ้นโอวัลตินกะทิ
ปึ๊บ พอเข้าไป
อร่อยมาก